เนี่ยมึงบังกลาเทศมีไก่ทอด5 ดาว
CP ทันโดริว่ะ
เนี่ย CP
CP spicy
ไม่มัน 5 ดาวจริง
เอาอะไรเอาอะไรกินอะไรกินอะไร
มัน five star จริงอ่ะ เป็นไก่ทอด5 ดาวของบังกลาเทศ
เรียกว่าแสดงความยินดีกับนายทุนไทยที่ได้ขยับขยายสาขามาตรงนี้แล้ว
ดู ที่ ไม่น่าเชื่อว่าแบบว่าจะขยับขยายไก่ทอด5 ดาวและอะไรซอสมะเขือเทศซีพี
จริง
เซตนี้50 บาทนะแล้วก็แกะซอสมาให้ด้วย
รีบแดกครับรีบแดกหิวแล้วเหมือนกัน
หิวเหรอ
ใช้ได้ปะ
ซอสพริกไทย
ซอสพริก
เหมือนที่ไทยเลย อร่อย
CP มึง CP
CP
เกรงใจเจ้าสัวก่อน
ซื้อหุ้น CP นะเขาเรียกกำลังขยายแฟรนไชส์มาบังกลาเทศอยู่
<laughs> อ่ะไปไป
เนี่ย ขอนี้หน่อย ชิมสิ มึงซิงเกิลเบอร์เกอร์นะ
ดีปะอ๋อของดี
แต่แค่นี้2 ชิ้น50 บาท
คุ้มว่ะ
โอเคถือว่าผ่านเลยกับสไปซ์คนละ6 บาท